สามเส้น
ครับผมกราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผมที่กำลังติดตามรับชมนะครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่สุขุสุขคนครับพี่น้องนะครับ
ถ้าอยากได้เบิด
พบพอผมกับบ่าวอาทิตย์ครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับ อ่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการยกยอยกสะดุ้งครับพี่น้องนะครับ อยู่อ่า
ไหวบ่เท่านั้นล่ะ
ห้วยบ้านเอ่อคำถาวรครับพี่น้องนะครับอำเภอ หนองกุงศรีครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ ก็มารอลุ้นนำกันนะครับ มีสะดุ้ง อยู่สองสามหลังครับแต่ว่าให้พี่น้องมาเบิ่งสะดุ้งนี่ครับพี่น้องนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ครับ สะดุ้งสองขาครับพี่น้องนะครับเพิ่นยกลงสองขานะครับ นี่ครับ นี่ครับลงลงน้ำหน่อยๆนึงพี่น้อง นี่ครับผมกา บาดถึกบาดบ่พี่น้องแต่ว่าบาดถึกนี่อันยะได้พี่น้องนะครับ สะดุ้งสองขานะครับ นี่นะครับผม นี่ครับผมการุ่นกันไปได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่ อ่า นี่ครับผมกา เป็นไทบ้านนี่แหละครับพี่น้องไทบ้านคำถาวรครับเพิ่นมาเพิ่นมาอยู่นี่ทุกทุกทุก ทุกปีครับพี่น้อง ยามน้ำมาครับพี่น้องนะครับ แต่บ่อนนี้ก็จะเป็นมองอ่า ฝายขาดได้พี่น้องฝายมันขาดนะครับ มันจะมีน้ำมันจะมีฝายเก่าทดไปอยู่นะครับทดฝายอยู่มันเลยน้ำมันเลยไหลแห้งครับ อ่าคล้ายๆว่ามันชะลอน้ำอยู่บ่อนนี้นะครับนะครับเอา นะครับ โอ้สะดุ้งเราสิมันสะดุ้งห่างนะครับปลาปลาน้อยลงหมดเลยครับเนี่ยนะครับ ก็ถือพอได้พอได้ตักอยู่ดอกครับเนี่ยนะครับ นี่ครับเบิ่งตัวปลาพี่น้องกับตัวงามนี่ครับสงสัยเราเอาสะดุ้งสามเส้นนะครับ สองเส้นหาก็คือหลอดหมดนะครับนี่นะครับ นี่ครับผม บู๊ยบรรยากาศพี่น้องเอ้ย นี่แหละก็คือ ส่วนหนึ่งที่มันเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นบรรยากาศที่หา หาบ่ได้ครับ หาซื้อบ่ได้ครับแบบนี้นะตลาดนัดก็บ่มีครับอ่าบ่มีอีหลีครับพี่น้องไปหาซื้อบรรยากาศแบบนี้นะครับ อ่าเป็นบรรยากาศที่เป็น คันทรีคันทรีพี่น้องนะครับเนี่ยครับผมสุดยอดครับ นี่ครับในพ้นคนบ้านนอกพี่น้องครับ สุดยอดครับฝากไว้เนี่ยครับนี่ครับทางช่องคนเอาอดทายบ่ได้พี่น้องทายบ่หลายคลิปเลยนี่ครับ <laughs> มันถือครับพี่น้องบาละสามละสี่นี่ครับ นี่ครับบ่ผิดหวังสำหรับผู้ใดมักยกสองขาครับเอิบเอิบนั่นพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง อะได้จังซี่ล่ะพี่น้องพอได้รุ่นพอได้ตัก แต่ว่าเราสั่นออกเลยครับคล้ายๆว่า เพิ่นคัดเอาปลาได้ไหมครับ คัดเอาปลาเลยเพิ่นสั่นออกเลยนะครับ ปลาตัวใดข้างมันค่อยเอานะครับ นี่สำหรับอ่าหน้าผู้นี้ครับนี่ นี่ครับ นี่มันก็ หาเบิ่งได้ยากอยู่ครับยกสะดุ้งแบบสองขาแบบนี้นะครับเออแต่ว่าขยกอีกสองขาแบบนึงมันหาเบิ่งง่ายครับเบิ่งได้สู้มือสู้ขึ้นพี่น้อง อ่าเอาก็เป็นมวนๆไปได้พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม นี่ครับผมเบิ่งตัวปลาเบิ่งตัวปลาแล้วเอาตะลุนเนี่ยพี่น้อง คันไส้อีกลุดลงมาอีกโอ้ยมันสะดุ้งเราขาดบ่พี่น้อง ผมว่าเราไม่ได้สั้นทิมดอกบัดเดแท้พิจารณาเบิ่งแล้วครับสะดุ้งเราขาดครับพี่น้อง เอาผมพิจารณาเห็นแล้วว่ามันเป็นจังไดจังไดครับนี่ สะดุ้งขาดครับ นี่ครับแม่นเลยครับนี่บ่พลาดเลยครับสะดุ้งเราขาด เพราะว่าตัวปลาตัวนี้มันก็หลุดลงได้ก็แสดงว่ามันขาดนะครับ เอากับว่าเป็นหยังตัวใดถือก็จังเอา เมื่อกี้ไปทายแล้วบัดพอถือพี่น้องแต่ว่าจังหวะนี้นี่ มาแล้วครับป่านี่ครับ นี่ครับขนาดบาดบ่ถือกับเราเนี่ยมันสิมันสะดุ้งเราขาดโอ้นะครับ หน้าหน้าเงียบสะดุ้งไหมเนี่ย สะดุ้งเจ้าขาดมันบ่มันขาดบ่ มันขาดบ่สะดุ้งนะ สะดุ้งขาดบ่ เออ ครับมันมันมันขาดเลยพี่น้องเพราะว่าน้ำตักมันก็ขาดออกนะครับ แต่ว่านี่ครับประทับใจที่มันมันนี่ครับยกสองขาพี่น้องนี่ครับ ก็ถือว่าโอเคได้พี่น้องนะครับลงน้ำประมาณนี้แหละสะดุ้งเราเนี่ยนะครับ อยู่จากนี้มานี่นะครับแต่ว่าสะดุ้งมันเป็นตรงอยู่ครับนี่มันก็พอได้ตักอยู่ครับนี่นี่ครับ โอ้แต่เสียดายแต่แต่มันหลุดออกเนี่ยพี่น้องนะครับนี่ นู่นครับเราตักเอาหมดบ่ เอานี่ครับ นี่ครับผม เอานี่ครับ ถือจังซี่แหละพี่น้องนะครับนี่ถือ นะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเพิ่นนะครับนี่บ้านคำถาวรผมถามเพิ่นแล้วมื้อเช้านะครับบ้านคำถาวรนะครับ มาลุ้นกันไปยาวๆครับพี่น้องครับกับการยกยอยกสะดุ้งสองขานะครับ ครับผมผู้ซอยพ้นครับพี่น้องครับสู้ๆครับบ้านหมักบ้าครับผมอยู่บ้านหมักบ้าอำเภอกลุ่มว่าปีของเขานี่แหละพี่น้องเบิ่งแม่บ้านเพิ่นก็ตึกเอาอยู่สัตว์นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่เอาถือบาทแล้วจังซี่แหละเอาอยู่มัดมือครับนี่ ร้อยบวกแล้วครับมื้อนี้คันบ่ได้ ผมมาร้อยห้าสิบ บ่เอาก็ได้ครับมื้อนี้นะครับอยู่ที่ว่าสิเมื่อยบ่นะครับแล้วก็สิสิเป็นจังไดครับพี่น้องก็รอลุ้นกันไปนะครับ แต่ว่ามันจังว่าถือก็ต้องต้องเฝ้าตักต้องเฝ้าเอาเพราะว่าพี่น้องมันเที่ยมันก็งดนะครับอ่า มันงดก็งดเลยได้พี่น้องนะครับนะครับ ผมนี่นะครับเอา มาลุ้นจังหวะนี้ก่อนครับพี่น้องนะครับ นะครับสะดุ้งฟังพุ่นครับเวิบมาแล้วครับตัวงามๆนะครับ เบิ่งดูครับเลยตักเอาจังไดมันจะขาดว่าโอ้นะครับตักเอาแล้วครับพี่น้องตัวงามๆพี่น้องป่านะครับ ครับได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยครับ พี่น้อง น้องว่าก็ดีนะครับ พี่น้องนะครับที่น้องเมียความ สุดยอดครับทุกคน ท่านการทำงาน แต่ว่าเมื่อเย็นแต่ว่ากับ แมนครับ แมน แม่อยู่แต่ม่วนไอ้เจ๊ โอ้บ้านบ้าน ครับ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  สองงาน คุณจะแจ้งลูกคุณเลยแมนครับจะแจ้งลูกคุณเห็นเลย เจ้า เวลาเจ้าไปไปเยี่ยมแม่ครับเนี่ยเรียนไปประเทศ ครับ
อ๋อ
เที่ยงข้าง
อ๋อ
ชื่อ